เฮ้ยปวกขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ วันนี้แค่คืนเดียวเนี่ย ใช่ไหมเหรอ โอ้
มันขึ้นอย่างนี้แหละพี่ ตอนผมขึ้นแรกด้วย
ฮะ
เกตเสร็จเช้ามามันก็ขึ้น
โอ้เก็บเสร็จปุ๊บเช้ามาก็ขึ้นอย่างนี้เลย
ครับ
โอ้ โอ้ปวกที่นี่มันโหดจริงเว้ย มันฆ่าไม่ตาย เอ้ดูดู ให้ตัง ให้ตังไปหนึ่งร้อยบาทมันได้เครื่องดื่มชูกำลังมาแบบ <laughs> นี่
ลองเก็บไว้ขึ้นเดี๋ยวดูมันจะสวยไหมน่าจะสวยแล้ว
ตอนนี้ก็ เช้าแล้วครับ แป๊บเดียวเจ็ดโมง โอ้โห ต้อง ลงท้องก่อนไม่ลงท้องนี่ ทำงานไม่ไหว นะ เออพอได้ไปหนึ่งเป๊ก จวดเลยอ่ะ ทีนี้ทำกินกันก่อนเหรอ อ๋อ จะทำอะไรกินเนี่ย
ทอดปลาทู
ทอดปลาทู
แล้วก็
ตำน้ำพริกเหรอ
อ้าววันนี้ทำไมมีปลาทูตัวเดียวอ่ะมันปกติมันจะสองสามตัว
ฮะ วิ่งมันจับจับไม่ได้จับได้แค่ตัวเดียว
อืม เราต้องไปล้างรถแน่นอน ไปแล้วใช่ไหมเราคันนั้น เจ้าศูนย์สี่ห้าเรียบร้อยแล้ว เขามาดูวันเดียวไปเลยโอ้คันนั้นระบบมันดีหมดเด้ยกเว้นบุงกีเฉย
ขนาดหินหลวมยังไม่มีเสียงปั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 งเลยเลยเงียบกริบเลยแหละ
อืม ก็เหลาไปเอามาไม่เหรอคันนั้นไอ้คันที่เอามาจากตลาดน้ำใช่ไหม เออกับไอ้ อะไรนะไอ้ไอ้นองนองนอง
อันนี้ไป ไปกับนนท์
นนท์เหรอ
ครับมีนนท์สแกก็ผม
อ๋อ
แวะไปงานนั่นก่อนนะ
ไอ้แวะไปที่ ที่คลองสิบหกก่อน อืม แล้วก็เลยไปเอาคันนี้ เราบอกไปแล้วครับ เขามาดูเมื่อวานเหรอ หรือวันไหนวันก่อน ดูปุ๊บเอาเลย โอ้โห ไปแล้วครับในที่สุดก็ไปได้แล้ว
จานโอ้ขับไหนไปกันนั่นเลย
นะ ขับคันไหนไปคันนั้น
ไม่เห็นมาเลยนี่
เออ โอ้ประจำเนี่ยขับรถดำก็ขับคันไหนไปคันนั้นเหมือนกัน
จะมีคันนี้ที่ที่แกขับแล้วยังยังไม่ไปไหน
แต่แต่ส้มลายนี่มีคนมาดูเยอะแต่ก็ไม่ไป
ไม่ใช่
นี่รถ
ใช่ไหม
รถทีมงานโทรหนึ่งมีคันนี้แหละอยู่นานที่สุด
ยาอันนี้ผมผมมีอยู่สี่อัน
นี่
เออใช่ไหม
อยู่อยู่กับทีมงานนานที่สุดก็ส้มลายนี่แหละ อืม อยู่มาตั้งแต่นู้นตั้งแต่โควิดนู่น
เอามาก็สบุงสมันของเขา
อืม แต่สมบุกสมบันแต่ทำงาน
งานทอง
งานนี่ส้มลายนี่แบบทำงานได้คุ้มค่ามาก ทั้งงานฝายนะ งานฟงงานฝายนี่ ตาไทยเกิดเพราะคันนี้แหละ <laughs> นี่ครับ เจ้าส้มลาย ไม่รู้ว่ากุญแจกุญแจอยู่ไหม
แกอยู่แต่กรองไม่อยู่
กรองไม่อยู่ เอากรองกลับไปเป่าเหรอ อืม อู้ ขั้วแบตเตอรี่บ่นี่ โอ้โห ศูนย์รวมขี้เกลือ นี่ครับ เจ้าส้มลาย อยู่กับทีมงานโทรหนึ่งมาแบบยาวนานมากนะ ส้มลายนี่ ทำงานนี่แบบ โอ้โห ลุยมาหมดนะครับ งานฟงงานฝาย งานแปลงนะครับ ส้มลายผ่านมาหมดแล้ว โอ้ เอ้า อันนี้ไปโดนอะไรมาวะเนี่ย นี่ บุกหัก ตอนมาอยู่กับเสียตินแรกๆ ไม่ ไม่เป็นไรนะเนี่ย โอ้โห ดึงไม่ออกเลย โอ้โห นี่ไปโดนอะไรไม่รู้ครับ รอยเคาะออก นี่ปั๊ม ใครจำได้มั่งตอนที่ทำงานอยู่สาย ตีสิบหกนะครับ น้องไม่งาม นี่ นี่แหละ ปั๊มตัวนี้แหละ มีปัญหาตอนนั้น แล้วก็ช่างก็มาถอด ปั๊มก็โอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ สภาพก็ยังดีๆอยู่นะครับ ก็มีซึมๆไม่เห็นมั่ง นะ แต่ก็อายุการใช้งานเขานะ มันถือว่ายาวนานมาก อืม นี่ครับ แท็กใหญ่มากไอ้ส้มลายเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ตักอ้อยแล้วครับ ย้ายมา น่าจะเอามา ลงงานแทนเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า ได้ข่าวว่า ไปแล้วครับ เหลาน้อยบอกไปแล้ว ก็เลย ดึงเจ้าส้มลายกลับมานะครับ ส้มลายไม่ได้ยกอ้อยแล้ว นะครับ อ๋อ ส้มลายกลับมาแล้ว
ไอ้ดำคันโยกไปมีของ
อ้าว เวรกรรมแล้ว
เฮ้ยนี่พี่ มีแกเลื่อน
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ <coughs> โอ้ย